ดูจูราสสิกไหมครับ พี่มณีดูไหมครับ ย่อง Here we go ที่ โย
โยโย่แล
เย่ โอ้มีทางรถไฟด้วย โอ้เจอแล้วที่ภูผาอยากมาดู กับน้องวันนี้มันคือดินแดน Dino World Jurassic World เดี๋ยวจะเข้านี้ก่อนดูฟอสซิล ขุดฟอสซิลนี่ดูนี่นะ
มาดูเด็ก
นี่เดี๋ยวภูผาเข้า Jurassic Jungle ไปลุย ยังไปเลยวิ่งไปดูเลยป๊าป๊ารออยู่ของเรา โอ้อินโดแรปเตอร์หรือเปล่า อินโดแรปเตอร์หรือเปล่า อันนี้ชื่ออินโดแรปเตอร์ภูผามาดูใกล้ๆเร็ว โอ้มีรถไฟวิ่งบนหัวด้วยเดี๋ยวรถไฟลอยฟ้าเลย โอ้งงเลยงงเลยอ่ะเดินไปดูต่อข้างใน โอ้บรรยากาศแบบน่ากลัวมากอ่ะภูผาจะกลัวไหมพี่มณีกลัวไหม นี่มีรั้วไฟฟ้าด้วยนะแรงไฟฟ้า10,000 โวลต์นะกันไดโนเสาร์ออกมา โอ้ยนี่ตัวอะไรครับ โอ้ ไทรเซอราทอป เห็นตัวอะไรอยู่ข้างหน้า เห็นตัวอะไรอยู่ข้างหน้า
คุณแม่โบคะ กรุณาติดต่อพบน้องสไปที่จุดแคชเชียร์นะคะ
โอ้ มีรถไฟผ่านสวน โอ้มีดีโลดีโล ดีโลป่ะครับ กลัวไหมกลัวไหม แล้วชอบไหม ชอบไหมครับ ไม่ต้องกลัวพี่มณีอยู่เป็นเพื่อนนี่พี่มณีเก่งพี่มณีไม่กลัวเลยฮะ พี่มณีจูงมือน้องหน่อย โอ้ดูดีโลดูป๊าป๊าจับดีโลอ่ะให้อาวุธให้พัดลมเป่าไดโนเสาร์ เดี๋ยวเปิดแรงให้สุดก่อน กลัวเหรอกลัวมากเลยเหรอฮะ กลัวมากไหมครับ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องครับมันเป็นยังไงมันกลัวอะไร ไหนไหนดูพี่มาไป มากลัวอะไรอ่ะกลัวสไปโนเหรอ อ๋อโกดิโลกับสไปโนบรรยากาศมันมืดๆเหรอ โอ้โห ต้องรอคิวนานไหมครับเนี่ย ไม่นานมากนะ ประมาณ15 นาทีเนาะ มันรอบนึงมันเล่นได้2 คนใช่ไหมครับแบบนี้นี่ห่างแถวนะครับ ต่อไปคิวเราแล้วตื่นเต้นไหม
ป๊าป๊าอยากนั่งกับป๊าป๊า
โอเค เดี๋ยวนั่งกับป๊าป๊า พร้อมไหมครับ Here we go. ว้าว เอ้ยเสียวไหม จับสองมือนะ โอ้ โอ้โห เส้นทางที่เราขับผ่าน โอ้ โอ้ เออเสียวไหมเสียวไหม โอ้โห สูงมากเลย โอ้โห โอเค โอ้ยไดโนเสาร์เต็มเลย โอ้ ภูผาสูงไหม โอ้ จอดแล้ว ไป let's go มาเล่นอะไรเนี่ยชิงช้าอะไรเนี่ยฮะ โอ้ชิงช้าน่ารักอ่ะแบ๊วแบ๊วอันนี้เป็นตาของพี่มณี สาวน้อยใช่ไหมสาวน้อยอ่ะ โอ้ หอแล้ว โอ้โหแล้วเราก็วิวก็จะเห็นแบบนี้นะฮะโอ้โห bye bye ผู้บ่าวจะขึ้นอะไรครับเนี่ย สนุกไหมสนุกไหม ต่อไปเล่นอะไรครับอันนี้ปลาหมึกเหรอ ใช่ไหมครับ โอ้ ที่ บอกมือบอกมือ เราอยู่กันที่ ขุดซากฟอสซิลแล้วโอ้นี่มีฟอสซิลไดโน เสาร์ด้วย Dino Dig Dino Dig เห็นเลยเห็นกระโหลกไดโนเสาร์ไหมเห็นกระดูกไดโนเสาร์ไหม ถูกไหมครับ ไหนเจอกระดูกไดโนเสาร์บ้างไหมเนี่ยภูผา นี่ไงอยู่ตรงที่พี่มณีนั่งอยู่เนี่ยนี่ใช่หัวไหม ใช่หัวไดโนเสาร์ไหมครับ ที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้รอเล่นอะไรครับ
รอเล่นนี้ค่ะ
Dino World นะ Dino World ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
รถไฟไปถึงไหนแล้วครับ
หรอครับโอเคครับไป Here we go นะครับ
Here we go ครับ
World ลุยไหมพร้อมลุยไหม พร้อมลุย Dino World ไหม ลุย เย้ โอ้ มีบูด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ โหยิงเลยยิงเลย ยิงเลย มีบูนี้ยิงบูยิงบูนี่ ยิงบูตัวนี้ยิงบูตัวนี้หวานยิงบู สุดยอดเลยอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ อ๋อยิงทีเล็กยิงทีเล็ก ยิงทีเล็ก แล้วแล้วแล้ว ยิงทีเล็กโอ้ยิงโดนไหมเอาลบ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 โอ้โหลบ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 เอาลบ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 ยิง raptor นะยิง raptor หรือ Baryonyx เนี่ย ตัวอะไรครับตัวอะไร raptor ตายแล้ว raptor โอ้มี T-Rex อีกแล้ว T-Rex ซ่อนอยู่นั้นตัวใหญ่มาก โอเคยิง raptor ยิง raptor ตุ่มตุ่มตุ่มหัวตัวนั้นขยับอยู่ตัวนั้นขยับอยู่ ออกจากป่าแล้วอ๋อภูผาอยู่ที่ไหนครับ โฟมไรใช่ไหมโฟมไรโอ้ล่องเรือใช่ไหมครับ โอ้ต่อคิวอยู่นะครับต่อคิวอยู่นะ พี่มีไฟ เย้ อ่ะพี่มานี่ลงค่อยๆไป ว้า bye bye ภูผา เสียวแน่ <laughs> Give me five give me five give me five เย้ ยอด โอ้ชาวเรือล่องเรือไปไหนครับเนี่ยล่องเรือไปไหนครับ อยู่ตรงไหนครับเนี่ย อยู่ตรงไหนครับเนี่ย Here we go โอเค นั่งรถไฟครับ ผู้ผารอ นั่งนี่นะ โอเค บ๊ายบาย นั่งนี่นะ โอ้ดูขบวนรถไฟยาวเย้ยเลย ลุย โอ้รถไฟออกแล้ว รถไฟจะพาไปที่ไหนครับเนี่ย
ที่จะ ประชนภัยค่ะ
ที่ไหนนะครับ
ไฟ
นะครับ โอ้ นี่มีกำแพง สวยๆ น่ารักเต็มเลย ห้ามยื่นมือยื่นเท้าออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ ว้าวโอ้เราจะเห็นมากมายอะไรในโยโย่แลนด์เลยใช่ไหมครับถ้าเรารถไฟ
เราอยู่ในเมือง
โยโย่แลนด์ นี่ไง โอ้ เห็นบ้านบอลด้วย
เราอยู่ในเมือง
เมืองไหนครับ นี่เมื่อกี้ภูผาขึ้นรถไฟนู่นแล้วใช่ไหมครับน่ะ โอ้มีบ้านบอลด้วย บ้านบอล มีทุกอย่างเลยนะที่โยโย่แลนด์ใช่ไหม ชอบไหมครับที่นี่ สนุกไหมโอ้สนุกมาก ปูนปูนปิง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  โอ้ผ่านทางคนเดินด้วย Here we go โอ้ นี่มีบันไดเชือกข้างบนด้วยคุณผาดู โอ้ มีรถไฟที่ภูผาขึ้นลงอุโมงค์มาด้วยสวนมา ระวังด้วยครับ โอ้ มีระวังไดโนเสาร์ด้วย ขี่ม้ากันใหญ่เลย โอ้ผ่านหลายที่เลย โอ้ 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 วงสีเพียบเลย โอ้ โอ้อย่างกับซาฟารีเวิลด์เลยเหรอครับ มีจีราฟมีอะไรครับ มีอะไรครับ ฮิปโปโปเทมัสใช่ไหมครับ โอ้ มีอะไรครับ มีตัวอะไรเล็กๆด้วย โอ้ มีเดียเต็มเลยภูผา โอ้ ฝั่งซ้ายมี crocodile ด้วยนะ มี alligator นี่ crocodile ตัวใหญ่มาก โอ้ โอ้ มันยืดคอได้ด้วย มี lion ด้วย โอ้ มี zebra ใช่ไหม zebra ไหม โอ้ นี่ตัวอะไรครับภูผานี่ตัวอะไร zebra อีกแล แล้ว ข้างหน้าอะไรครับ โอ้ lion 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 ดุไหมเนี่ยตัวเนี้ยไม่ดุแน่เลยโอ้โหมี lion ตรงนู้นด้วย โอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าโยโย่ซาฟารียีราฟยีราฟ โอ้ดู lion ดู lion นี่มี elephant ด้วยนะมี elephant ด้วยนะ อันนี้เขาเรียกโยโย่ซาฟารี
ทำไมมันเป็นสวนสัตว์เลย
นั่งรถไฟชนสัตว์ไงครับสนุกไหมครับ โอ้นี่อะไรครับ ฟลามิงโก ซาฟารีอันนี้รถไฟซาฟารีชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบมากไหมครับ yoyoland นะ yoyoland นะมาลงตรงนี้ครับมาลงตรงนี้ครับ ไป go home go home ไป
อย่าลืมกดติดตามช่อง HERE VI GO ด้วยนะคะ
เย่เย่หน่อยเย่หน่อยเย่เย่เย่